พื้นที่บริเวณนี้มีประมาณสองไร่นะครับเรามาปลูกเป็นในเชิงไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับนี่คือต้นราชพฤกษ์คือต้นคูนนะครับอันนี้เป็นต้นสักมันมีต้นไม้หลากหลายที่เราปลูกไว้นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพามาพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่บริเวณนี้มีประมาณสองไร่นะครับด้านหลังนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับส่วนด้านหน้าทางโน้นนะครับเป็นถนนสาย 331 ก็คือถนนสายเป็น อี อี ซี วิ่งไป อู่ตะเภานะครับฝั่งด้านนี้ไปพนมสารคามนะครับเส้นนี้เป็นเส้นยุทธศาสตร์เป็นถนน 331 นะครับ ฝั่งเลยไปทางด้านนู้นนะครับเป็นปั๊มปตทใหญ่เลยนะครับฝั่งอยู่เครื่องฝั่งตรงข้ามนะครับวันนี้ที่เราให้ดูเรามาทำพื้นที่ที่มันเป็นของเราที่มันรกร้างอยู่นะครับเรามาปลูกเป็นในเชิงไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับอันนี้นะครับเราเพิ่งปลูกวันเมื่อวานนี้เองนะครับเพิ่งลงมันเป็นต้นกล้าที่เราทำไว้นี่คือต้นราชพฤกษ์คือต้นคูนนะครับแต่ตอนนี้เรามาปลูกแล้วอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับเราเริ่มปลูกนะครับต้นไม้หลายชนิดนะครับที่เราปลูกอันนี้คือเราปลูกแล้วเหลือไว้ที่จะเอาไว้สำหรับต้นที่ตายนะครับอันนี้เป็นอะไหล่นะครับ อันนี้เป็นต้นสัก ต้นสักถ้ามันโตแล้วนะครับเวลาที่เราจะปลูกนะครับ เราต้องตัดใบมันนะครับ เพื่อไม่ให้มันคลายน้ำแล้วรับแสงเยอะนะครับมันมีต้นไม้หลากหลายที่เราปลูกไว้นะครับตอนนี้มะฮอกกานีต้นนั้นเป็นต้น ต้นนี้นะครับมะฮอกกานีนี่ก็ค้างปีเหมือนกันครับ เดี๋ยวก็โต ครับส่วนอันนี้จะเป็นต้น ตะเคียน นะครับนี่เป็นตะเคียน ก็ปลูกหลายชนิดนะครับมีทั้งตะเคียนมีทั้งยางนาฝั่งด้านโน้นยางนาสักอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับปลูกไว้เยอะแล้วอันนี้มะฮอกกานีเป็นแถวนู้น ก็มีไม้พยุง มีมะฮอกกานี มีสัก ตะเคียน ต้นคูนต้นหลายๆอย่างครับจำไม่ได้หลายชนิดเลยครับก็เป็นต้นไม้ที่ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ที่เพาะขึ้นมาเองนะครับก็แทนที่เราจะปล่อยให้ที่มันรกร้าง ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่าตั้งใจทีแรกก็จะมาทำในเชิงพาณิชย์ตรงนี้นะครับจะมาแต่ตอนนี้ ภาวะเศรษฐกิจเช่นช่วงโควิดอย่างนี้มันในเชิงพาณิชย์คงทำไม่ไหวเราก็เลยต้องมาทำ เป็นในเชิงของป่าก่อนนะครับปลูกเป็นสวนป่าเศรษฐกิจตรงนี้นะครับข้างๆตรงนี้นะครับจะมีร้านวัสดุก่อสร้างใหญ่แล้วก็เป็นโลตัสตลาดนะครับตรงนี้เป็นย่านเศรษฐกิจเหมือนกันครับแต่มันก็ยังห่างๆนะครับก็อันนี้มาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าเราได้ทำอะไรหลากหลายหลายอย่างนะครับเราก็จะทำให้ตรงนี้ มันจะสร้างมูลค่าเพิ่มในตัวของมันไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเสียภาษีเยอะนี่ผมไปเสียภาษีมาแล้วนะครับราคาประเมินที่นี่ วาละหนึ่งหมื่นครับที่ผมไปเสียภาษีมาแต่เขาลดเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่เสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็เลยต้องเอาต้นไม้มาปลูกเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เราจะเสียภาษีเยอะมากนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับที่เรามองเห็นนะครับที่เป็นป่ากระถินอย่างเงี้ย เราจะเสียภาษีเยอะมากนะครับ ตรงนี้เราถมดินไว้แล้วประมาณสักห้าปีนะครับเดิมเนี่ยมันจะเป็น ที่ท้องนานะครับ เราถมที่ไว้เพราะนี่คือสิ่งที่เราถมที่ไว้ห้าปีเราทิ้งไว้มันก็จะเสียภาษีเยอะวันนี้เลยพามาชมเฉยๆนะครับว่า เราได้ทำอะไรไว้บ้างกับพื้นที่ดินตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ